มัวแต่เถียงกันว่าธรรมะคืออิหยัง มันก็เลยกลายเป็นธรรมเมาจำ ธรรมะมันบ่คืออิหยังดอก ทำก่อนรู้แต่อย่ารู้ก่อนทำ ธรรมะแท้ๆก็บ่แม่นคำเว้าและคำอธิบายและการถามตอบ ในอิติปิโสภควาบทสวดพุทธคุณ เพิ่นก็ยังสรุปไว้สุดท้ายว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ก็คือผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้เฉพาะตน ของอิหยังก็สร้างเถอะแต่เราบ่รู้บ่เห็น บ่เข้าใจบ่แจ่มแจ้งด้วยตนเองแล้ว มันก็ที่วกที่วนอยู่ซั่นล่ะ วนอยู่ในกิเลสในกรรมในวัฏฏะนั่นล่ะ แต่เมื่อเราสิ้นสงสัยไร้กังวลด้วยตนเอง แจ้งใน สติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมจนรวมเข้ามาเป็นระดับปัญญาญาณปัญญาวิมุตติ รู้แจ้งแทงตลอดในรูปในนามในธาตุในขันธ์ในอารมณ์ในความคิดแล้ว เราคือที่บ่สงสัยว่าธรรมะคืออิหยัง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็รวมลงที่ใจเฮานี่แหละ แต่ที่ตอบว่าธรรมะคืออิหยังตามสมมุติมันก็ตอบได้ ตอบได้หลายหลายอย่าง แล้วแต่สติปัญญาของแต่ละบุคคล แม้กระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์ฆราวาสญาติโยมก็ตอบได้ต่างกัน ที่รวมเข้ามาง่ายๆก็คือธรรมะคือความจริงอันประเสริฐที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ ทั้งธรรมชาติภายนอกทั้งธรรมชาติภายใน ทุกสิ่งทุกอย่างก็แสดงให้เห็น ก็ผู้มีสติสมาธิปัญญา เป็นเครื่องกั้นเครื่องกรองเครื่อง เครื่องกั้นเครื่องแก้เครื่องถอดถอนก็จะเข้าใจ ก็จะเป็นผู้รู้เห็น ธรรมะธรรมชาติ ดังเช่นว่าฝนตกฟ้าร้องแดดออกลมพัดไหวไปมาพระอาทิตย์พระจันทร์ทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัย ขึ้นขึ้นลงลงเกิดเกิดดับดับ บังคับบัญชาบ่ได้บ่เป็นไปดังใจหมายที่สุดแล้วก็หา ภาษาสิเรียกบ่มีดอก เฮาก็ไปสมมุติเรียกว่าเป็นดินน้ำลมไฟพระอาทิตย์พระจันทร์ แม้กระทั่งวันก็มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ชื่อเฮาก็มาตั้งสมมุติเอาบ้านกับบ้านนั่นบ้านนี้ ตั้งชื่อหมู่บ้านตั้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ ทั้งที่แท้จริงแล้วทุกอย่างสรรพสิ่งมันไม่อยู่แล้ว มันบ่มีหยังบ่เป็นอิหยังอยู่แล้ว แล้วพวกเขามาตั้งสมมุติขึ้นมาเอง มนุษย์มาตั้งสมมุติขึ้นมาเอง มนุษย์ก็มาลงสมมุติ มนุษย์ มนุษย์สร้างมนุษย์ มนุษย์ก็มาลงมนุษย์ ตราบใดที่เรายังบ่มีธรรมะพระพุทธเจ้า บ่มีสติธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม เป็นเครื่องอบรมบ่มเพาะจิตใจของเราก็สิ มันก็สิไหลไปกับอำนาจแห่งกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง รูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไหลไปกับอดีตอนาคต มันก็สิไหลไปได้ทางอบายภูมิ ถึงว่าไปสวรรค์คือเขาโค ไปนรกคือคนโค พวกเรามีโอกาสดีแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา <coughs> อาคังมนุษย์เสสุกันได้เกิดเป็นเป็นมนุษย์เป็นภูมิมันเลิศ <coughs> เป็นภูมิบังกลางเป็นท่าที่พอในการพิจารณาธรรม เรียนรู้ธรรม ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม จนกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถึงบ่แจ้งในศาสตร์นี้ มันก็สิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราสามารถที่จะแจ้งได้ในภพชาติหน้า เพราะนั้นสุโขปุญญาสาอุจโยการทางสมบุญนำมาซึ่งความสมบุญทานบุญศีลบุญภาวนาบุญฟังเทศน์ฟังธรรมบุญกุศลความดีทำไปเถิด แล้วก็ที่เป็นที่เพิ่งแก่เราทั้งปัจจุบันและภายภาคหน้าเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาธรรมเช้านี้จากหลวงพ่อได้เล่าพุทธจิตธรรมญาณอจจเชตวันเจริญพร